จังหวัดพิษณุโลก ได้กรุณาเดินทางมาเป็นประธานในการแข่งขันเรือยาวในลำน้ำแควน้อยในวันนี้นะครับ ซึ่งชาวอำเภอวัดโบสถ์นะครับมีความ
มีความรู้สึกเป็นยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาสละเวลามาเป็นประธานการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพเป็นอำเภอที่มีแม่น้ำแควน้อยไหลผ่านมีประเพณีการแข่งขันเรือยาวมาเป็นเวลานานและถือเป็นประเพณี และได้สืบทอดเป็นประเพณีมาจนถึงปัจจุบันโดยมีวัตถุประ
วัดโบสถ์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านสมาชิก อบตกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ช่วยผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ผู้นำสตรีผู้นำ กลุ่มมวลชนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
แรกของเราได้จุดลูกหนูครับเพื่อเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีครับคู่แรก ร่องน้ำแดงได้แก่เรือคำว่าสบายยาประเพณีชิงถ้วยพระราชทานรุ่มแม่น้ำแควน้อยที่อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกของเรา เริ่มเกิดขึ้นแล้วนับบัดนี้ พญานาคราชนี้จะไปเงินสบายเงินและพญานาคราชตอนนี้ผมทะลุตีแรงแสงเหนือยังอยู่ไม่ออกบอกไม่ถูกว่าจะเป็นตาไปเงินพญานาคราชตาไปเงินพญานาคราชตาไปเงินพญานาคราชตาไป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 เข้าเส้นชัย